ตอนนี้ก็มาเบิ่งขั้นตอนการปลูกหญ้าของสนามฟุตบอลเนาะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าปลูกกันจั่งใดเราก็มาเบิ่งกันค่ะ เจ้ารับเหมามาเนาะ หญ้าเพิ่นก็งามงาม
เหยียบได้บ่ค่ะอันนั้นสิ
เหยียบได้ค่ะ มันจะได้แน่นแน่น
บ่ก็จากย่างไปเบิ่งตอนปลูกก็เลยว่าสิโอ๊ยมันสิล่มมีนี่
แน่นแล้ว บ่เป็นหยัง
มันยัง
เพิ่นปิดน้ำแล้วเดะนี่ ว่างหั้นเพิ่นฉีดน้ำอยู่
สิล่มดิน
อืม
พูดถึงว่าปลูกน่ะมันก็บ่ได้ปลูกยากแม่นบ่ค่ะแค่ว่าอั่นอิหยังกับพี่พี่ออกแต่ดินซื่อๆบ่
ปู ปูซื่อซื่อ นี่เขาเจ้าเอิ้นว่าปลูกหญ้า เอ้า คือบ่ปลูกต่อย่างไปไสอีก
อะไรนะครับ
ปลูกง่ายง่ายจั่งซี้น่ะ เรียงเรียงเรียงไปเลยบ่ค่ะ เป็นแผ่นไผแผ่นมันอยู่ โอ้ ดีดีดี ป๊าด กะว่าสิเฮ็ดจักมื้อแล้วจ้ะนี่
สองครับ
สองมื้อ
จ้ะ มื้ออื่นก็แล้วแล้ว
อ้าว คือสิไวแท้ มื้ออื่นก็แล้วบัดนี้แหม
มื้ออื่นก็แล้วแล้ว
อืม เพิ่นเอา อั่น ปุ๋ยโรยไปนำบ่คะนี่
ไหนครับ
ปุ๋ยนี่แหมดำดำแหม
ปุ๋ยดินปุ๋ย
บ่
ใส่รองพื้นมันให้มัน
ให้มันติดไวบ่
หญ้ามันกิน
อืม ดีเว้ย
มันรดน้ำนะแม่นบ่ค่ะเนี่ยอย่างเดียวนี่บ่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่
มันติดอยู่บ่ค่ะ ถ้ามันดินแน่นแน่นจั่งซี้ รึท่าเอาฝนมาใส่
จ้ะ
ฝนตก
ติดจ้ะ
ติดอยู่บ่
ติดจ้ะ
อืม เห็นดินมันแน่นแน่น
ติดจ้ะติด เดี๋ยวก็เอาลูกกลิ้งบดอีกทีจ้ะ
อืม แต่ทีนี้ก็เอาน้ำรด ทุกวันทุกวัน สนาม อบต.
วันหนึ่งได้แค่นี้ประมาณสามมือแล้ว
บ่แม่น มื้ออื่นเพิ่นก็แล้วเพิ่นว่า จ้า สองมื้อ
อ๋อ ตอนนี้ก็อีกครึ่งวันเนาะอาจจะทำ
เป็นตาเฮ็ดดีแท้ มีผู้เรียงให้ติ รึเรียงไว้ซะก่อนคะนี่
คนบ้าง
เรียงเป็นแถวเป็นแถวไว้ซะก่อนติ
ใช่ค่ะ
ถ้าเจ้าหยังดวง
อืม เอ้า หัวหน้าคือเมือไวแท้ ย้านแดดบ่ ย้านแดดเนาะเจ้า
น้ำเปล่าไม่เฮาหกขวดข้าวบ่าวสอง
นั่นนั่นเห็นบ่
มาอ้วนแหม่
ไปแม่
มันไกลฮ้อนแดดจะพึ่ง ไปไปสั่นเอามาหันละเฮาสิย่างไปเอาหัน
หัวหน้าดวงสั่งแล้ว โอ้ยดินมันก็ล่มๆหนึ่งต้นนี่แหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินก่อน
เจ้าสิให้ผู้ใดไปซื้อให้ กองหญ้าเป็นก้อนก้อน
ใจหัวหน้าโก้ ได้ดวงใส่เจ้าวะ
เดี๋ยวเราสิหาใช้คนต่อให้ดอก
แล้วสิหัวแอกแอกแบบนี้
<laughs> ผู้ใดสิหัวเจ้าว่า
เอียงไปใส่เสื้อไปเสื้อไหมน่ะ
เจ้าคือเอาคุงานแท้ยายดวง
ห่วย ไปว่าอันพอแต่พอโบโทรไปวางไง
ว่า
ไปปลูกหญ้าตาน้อยพะนะมื้อนี้อันบ่ายแล้วก็ให้สี่ร้อยพะนะ
อืม อือ
ไปว่าผู้ใด
เจ้าคืออยู่บ้านหั้นน่ะ เจ้าพาหลานไปอั่นนี่แหม
ผู้ใดสิเอาหลานว่าก็โทรบอกอีหนุ่มเมาข้าวเดียวละแม่นอยู่ที่มันก็ว่า
ติ เจ้าสิโทรให้คนไปรับบ่บัดนี้
โทรแล้ว เอามาหับมาแล้วจังหวัดโทรนำว่ามันมาไปเอาลูกมันไป
ติ อื
เอาแล้ว
ม เจ้ามาผสมกับเพิ่นอยู่สองคนนี่นะ
นี่เด้กับอ้ายผู้หนึ่งกับผัวนั่นกับสองคนนี่
จักแล้วข้อยไปเว้า
เพิ่นเอาหาไหม
ติ
มื้ออื่นเพิ่นยังสิเอาสิบ
จั่งใดข้อยไปเว้านำเพิ่น เพิ่นเว้าไทยมาเนาะ ข้อยก็ว่าแม่น เอ้า ว่าแม่นไทบ้านกะเดา
บ่เดียว
หมด
อืมเพิ่นมาเด่นเฉียวๆเฉียวๆทีมงานเพิ่นแม่นเบิดเด่น
เออ
มานำกันเด่น
ก็ว่าอยู่ อืม เพิ่นว่าสองมื้อก็แล้วเดะดวงมื้ออื่น
แม่น จากนี้ฮอดนั่นก็สิขอนพะนะมื้ออื่นแล้วแต่เว้นพะนะ
เออ เขาเจ้าคือสิแล้วไวแท้มื้อนี้ สิเลิกจักโมงเจ้าว่า
เอ้า สี่โมงห้าโมง เพิ่นคานงอมๆมาสุดนี่ก็สิค่ำพอดีพะนะมื้ออื่นก็เฮาก็สิฮ้อมแล้วแต่เว้นโอ้ยบอกคุณนายก็เลยว่า
อืม โอ้ บัด แม่นเพิ่นก็สิย้ายไว้ย้ายไว้เดะบัดทีนี้มาคานง่อมๆๆๆคือจั่งหมู่เจ้าเฮ็ดอยู่นี่น่ะ
นั่นได้เพิ่นย้ายเลย ปูสุดนี่หมู่ข่อยก็ส่งไปพุ่นหมู่ข่อยก็สิย้ายไป
อืม
เปลี่ยนกันไป
ก็หัวแต่สิเคยเห็นเนาะ วิธีปลูกหญ้า ได้ยินแต่ว่าพ่อ
ข่อยว่า
พ่อใหญ่ไหมว่าเคยไปปลูกอยู่นำคลองแหม
ข่อยเลยว่าข่อยสิได้ว่าแล้วว่าอั่น อันข่อยสิได้ว่าแล้วข่อยว่าอั่นแม่นผู้ใดไปปลูกหญ้าสู้เตะบอลสู้รู้จักบ่สิได้ว่าแล้วว่า
<laughs> ก็กูนี่ล่ะว่าติ
อือสิ
ปูปูปูให้มันทะลุกัน
จัก จักว่ากูสิกูเป็นผู้ปูบ่วะ
เออ โอ๊ย รับเอาคุงานเนาะซั้นดอก ยายดวงซั้นดอก ไปงานใดก็พ้อเจ้าซั้นดอก
แต่คือสิเว้านะว่าหั่นผู้ใดเนี่ยผู้หญิง
เออ มันผู้ใดนั่นพะนะ เว้าไปถามไปถามมาแม่นยายดวง อ้าว ซั้นดอก หมู่เจ้าก็จักแม่นไปไสพ้อแต่กันเนาะซั้นดอก <chuckles>
มื้อแลงก็สิว่าอย่าฟ้าวเมียเฮ้ยสิว่า
อือฮึ ย่าง ย่างได้เลย
นั่นเดียว
ย้านมันล้มเด้ ก็ย่างได้เลยนี่เนาะ บัดทีนี้ก็ติดแล้วก็สิงามก็สิตัดหญ้าเดะบาดเนาะ
เรื่องสองอาทิตย์นะ
อื ม
เอ้ยงามด้วยแหละ
งาม
มันก็สิแม่นอยู่ละค่ะกันมันติดแล้ว
มันได้สองอาทิตย์อยู่บ่ติด
เพิ่นว่าสองอาทิตย์จังสิจบเกียร์ว่าซั่น
บ่
จังสิว่างามอีหลีจังสิจอดกันน่ะนะ
อืม
จังสิเต็มหูเต็มหยังจังซี่
อืม สนามหญ้าปลูกแล้วก็คือสิงามดูเนาะ
มันก็สิงามบักคักแล้วบักที่
เฮ็ดช่วยเพิ่นก่อน ขี้ตมติดรองเท้าแล้วบ่า
แต่กี้ข้อยข้อยได้ไปเคยไปปลูกแต่อยู่คลองดิ
แม่น
เพิ่นเอาไปคลองไหม
บ้านเราเขาเจ้าไปคลอง หญ้านี่เขาเจ้าเอามาแต่ไสคือมีแต่แผ่นงามงามแท้
มาเด้อเสร็จแล้วเพิ่นเว้าอยู่
เนาะ เขา เขาเจ้าปลูกขายเนาะ
โอ้ยใส่ข่อยมาแต่ไสวะนี่
<laughs> ก็ญ้อนเห็นอั่นรถหญ้ามื้อเช้า กองเต็มอยู่เพิ่น รถเพิ่นเองเนาะ
บ่
ต้องไปเอาอีกเดะนี่
บ่บ่บ่ไป
เหลือครึ่ง ฮะ
มันไกล มื้ออื่นยังสิมาใหม่
ติ ติ
อีกสี่เที่ยวคือกัน
อืม
แล้วอีกสี่เที่ยวกันนะ
อีกสี่เที่ยว
มื้อนี้ก็สี่เที่ยวแล้ว
อืม บ่ได้ท่าเพิ่นเปิดน้ำมันคือสิงาม
ก็บอกเพิ่นไปตัว
หือ เพิ่นสิด่าหมู่เจ้าปลูกอยู่
บ่แม่น ต้องปลูกแถวนี้อีกแม่นหันก็หดแถวนั้นหดมันค่อยเปียกเบิดอื้อ
แม่น ติ โอ้ ปลูกแถวนี้แล้วก็จั่ง
แถว เออคันแถวนี้เต็มมานี่พอหดน้ำหดเพิ่นก็หดพะนะ
เปิดน้ำ โอ้ ว่างหั้นเพิ่นเปิดหั้นเนาะ
เพราะว่าแถวนั้นเพิ่นหดอยู่
โอ้
เพิ่นหดไปนำเนาะจังว่าเพิ่นก็เดี๋ยวแนวมากินพะนะ
อืม กลิ้งให้มันติดดิน
กินให้มันให้มันแน่นลงให้มันติดพะนะ
ให้มันแน่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นเพิ่นปลูกหญ้าจักเทื่อ มาถ่ายให้พี่น้องชมกันค่ะ ปลูกหญ้าสนามฟุตบอลค่ะ
ปลูกหญ้าสนาม
สนามฟุตบอล
ผู้ใดล่ะปลูกอยู่หั่น
มาถ่ายไว้เป็นสัญลักษณ์หลักฐานว่ายายดวง ปลูกหญ้าสนาม
ก็ตัวอย่าง สนามฟุตบอลเด็กน้อย
สนามฟุตบอลเด็กน้อยนี่ล่ะ ห่าเด็กน้อยอั่นถามว่าผู้ใดมาปลูกหญ้าให้เตะ เลาก็สิว่าไปเบิ่งนำช่องอั่นนีนี่ Channel
ไปเบิ่งนำฝีมือ
หญ้านี่มีชื่อบ่ หญ้าฝรั่งเศสหญ้า
หญ้านวลน้อย หญ้านวลน้อย
อืม
หญ้านวลน้อย
หญ้าบ้านเราธรรมดานี่บ่
แม่นอยู่สารคามบ่อึดเขามาขาย
เขาเอิ้นแบบนี้ อืม
เขาขายเป็นตารางเมตรเดะ
ตารางเมตรละ
บ่แม่นตารางเมตรละสี่ร้อยติแต่กี้ไปซื้อมา
มาเอาได้เถินฮ้อนแดด
<laughs>
สองมื้อแล้วว่าติโอ้
เอ้ย แม่นอยู่ งึดอยู่สองมื้อแล้ว
ฮอดแลงเพิ่นก็สิได้ไปล็อกฮอดพู้นเทิงหนึ่งล่ะเนาะ
ฮอดแลงฮอดค่ำพู้นแหล้ว
อืม
อันนั้นบ่แม่นเพิ่นพักนี่บ่ มื้อเช้าเห็นเพิ่นออก
อันนี้เพิ่นให้เราเลยบ่นี่
จากห้อง บ่
นี่แหมสปริงเกอร์นี่
อันใดจ้ะ
ก็
บ่จ้า เพิ่นรื้อคืนหมด
สิ ยังอยู่รื้อคืนบ่เพิ่นบ่เอาไว้อบต.
เพิ่นติดพุ่นละมั้ง
เราติ
บ่จ้า เพิ่นรื้อคืนเลยหด
เอาบ่แม่นอันไทเฮาติดบ่สปริงเกอร์
บ่แม่น
ว่าไทเฮาติดเด้อ
จากเด้อนี่บ่รู้
แม่นบ่
โอ้ยพอบ่สั่งไผมาเฮ็ดบ่ ถามเพิ่นแล้วว่าหมู่เจ้าติดนี่บ่แม่นครับทางที่ดอกติดแล้วว่า
บ่
บ่แม่นของเราติใส่แล้วก็เก็บ
ก็ของเฮาตั่ว บ่แม่น
บ่แม่นนะ
ข่อยว่าน่าสิเป็นผู้รับเหมา
อืมผู้รับเหมา
นั่นแหล้วเออ ผู้รับเหมามันไผ โบ
อืม ก็สิแม่นอ้ายโบ้เลาจัดการ
แม่นแม่นทางที่ล่ะ
อืม
ผู้ผู้จะมาว่าไทเป็น ทางโน้นเขาเอาโบ คิดว่าผู้นั้นสิเป็นยานกับรับเหมา ถูก แต่ว่าโบนี่รับเหมาทุกอย่างเออ
หมดนี่ กูมักหมุนดังเกียเกียอยู่ในนี่เลยซั่นน่ะ
ไอ้ไอ้โบ้นะพ่อโบ้ได้ฉลองให้ ไอ้ไอ้เด้อ ฉลองให้เด้อเจ้างาน แม่น เอาอันท่านเปิดหน่อยได้ดอก เนี่ย